สวัสดียามสายๆ ค่ะเพื่อนๆ กี่โมงแล้วเนี่ย 8 โมง 14 นาทีค่ะ <laughs> ยังเช้าอยู่เนาะ <laughs> วันนี้จะทำความสะอาดที่นอนค่ะ ที่นอนนี่เป็นยางพารานะคะ แต่เขาทำออกมาแบบที่นอนพับอะ แบบโบราณ เห็นแล้วก็ชอบ เราก็บอกว่าเราจะเอา แล้วเราก็ไม่ได้วางเงินเขา แล้วเราก็ไปเดินดูของที่ศูนย์อุตสาหกรรมค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะ ปลายปีเขาจะมีของออกร้าน มาออกร้าน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็อยากได้ เราบอกไม่ได้ เพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราจะเอา จองไว้แล้ว <laughs> นี่ก็แอลกอฮอล์ค่ะ ช่วงนี้ทำไปแล้ว ทำคลิปแท็บเล็ต มันแท็บเล็ตไม่มีเสียงก็เลยทำใหม่ <laughs> อันนี้ก็แอลกอฮอล์นะคะ และขวดนี้ก็จะมีทำเองค่ะ มีน้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาเดตตอลหนึ่งฝา แล้วก็น้ำค่ะ ทำแล้วก็ฉีดแล้วก็ถู ถู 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 <laughs> นี่ค่ะผ้า เอาอยู่ไหนนี่ค่ะ ผ้านี่ผ้าเนื้อแข็งค่ะ ผ้าขนหนูเราเอามาตัด เพราะว่าเอาถูตัวด้วย มีหลายผืน นี่เราก็เอาผ้าหยาบๆ มาถู จะได้ออกสะอาด <laughs> คนป่วยบางทีก็เป็นหนักก็เอาตั๋วบ่ฮอด เอาตั๋วบ่ไหว ใจ๊ผ้าปูรองซับพ่อง ผ้าอ้อมพ่อง บางทีมันก็ หมอหื้อดื่มน้ำเยอะๆ เพราะเป๋นโรคไต ระดับไหนก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> หมอบอกหื้อกิ๋นน้ำนักๆ ก็เลยติดกิ๋นน้ำนักละเดี๋ยว วันละประมาณสองขวดใหญ่ ขวดกว่าๆ อย่างเงี้ยเจ้า เข้านอนก็ดื่มตลอด <laughs> ช่วงก๋างๆ นี่มันก็จะเปื้อนหน่อย แต่ถ้าเฮาฉีดน้ำยาลงไป รู้สึกว่ามันจะจ้วยได้นะเจ้า เชื้อราจะหายไป แต่ก่อนบ่ฮู้หรอก <laughs> เอาไปซักตึงผืนเลย <laughs> ต๋อนเนาะ ก่อนฮ้อนนี่ก็ ก่อนหนาวมาแล้ว มาปิดเทอมอะฮะ น้องกรกับน้องกายจ้วยกั๋นซักหื้อทั้งสองผืนเลย <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีเจ้า อยากตั้งกลุ่มเนาะ กลุ่มเพื่อนผู้ป่วยติดเตียง ติดรถเข็นนี่นะเจ้า <laughs> จะได้อู้กั๋นเลย เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้อู้เรื่องเดียวกั๋น <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ